สวัสดีครับ คราวนี้เราจะมาดูวิธีการติดตั้งตัวโปรแกรม Studio One เวอร์ชันสาม สามารถดาวน์โหลดได้จากลิงก์ที่ให้ไว้นะครับ แนะนำให้ปิด Antivirus ที่เรามีอยู่ในเครื่องของผมนี่ใช้ Windows Defender นะครับ เข้าไปที่ตัวโปรแกรมแล้วก็ปิด Real Time Protection ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วต้องแตกไฟล์ของตัว Studio One นะครับ คลิกขวา Extract here ก็จะแตกไฟล์ออกมาให้นะครับ ตัว Setup ที่ใช้มีอยู่ สอง เวอร์ชันเป็น หกสิบสี่ บิต กับ สามสิบสอง บิต นะครับ ขึ้นอยู่กับเครื่องที่เราใช้งาน ถ้าไม่ทราบก็เข้าไปดูที่ พี ซี ของเรานะครับ จะระบุไว้ว่ามันเป็น โอ เอส แบบ หกสิบสี่ หรือ สามสิบสอง ในกรณีนี้จะเห็นว่าเป็น หกสิบสี่ บิต ผมใช้ตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกไปที่ตัว Installer กด Yes ครับ เลือกภาษา โอเค Next I agree อันนี้เป็นที่ติดตั้งของตัวโปรแกรมนะครับ โน้ตไว้นิดนึง เพราะเดี๋ยวเราจะต้องหาไฟล์เพื่อทำการ patch ต่อไป กด install โปรแกรมก็จะทำ setup ให้นะครับ แล้วก็เครื่องใครถ้ายังไม่มี Visual C plus plus ตัวโปรแกรมก็จะดาวน์โหลดแล้วก็ setup ให้นะครับ เสร็จแล้วกลับมาที่หน้าเดิม เมื่อเสร็จแล้วนะครับ กด finish เป็นอันติดตั้งเรียบร้อย แต่ยังใช้งานไม่ได้ตอนนี้ ให้เข้าไปที่โฟลเดอร์ อาร์ ทู อาร์ ก่อน ต้องรันตัว keygen นะครับ ดับเบิลคลิกไปที่ keygen กด yes ครับ ตัว username แล้วก็ computer name จะใช้ตามที่มีอยู่เลยก็ได้นะครับ หรือจะแก้ก็แล้วแต่ของผมจะแก้เป็นชื่อผม แล้วก็ชื่อห้องอัดนะครับ ใส่ชื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ กดไปที่ patch ครับ ซึ่งโปรแกรมจะให้หาไฟล์ของตัวที่ต้องการ patch ที่โน้ตไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ อยู่ที่ Drive C Program File PreSonus Studio One สาม นะครับ เลื่อนลงมาไฟล์นี้ครับที่ต้องการ studio one dot exe นะครับ คลิกไปครั้งหนึ่งกด Open ครับ ตัว keygen จะเขียนว่า successfully patch เป็นอันเสร็จขั้นตอนการ patch นะครับ ที่เหลือก็คือขั้นตอนการ activate ต่อไป ทีนี้วิธีการ activate เข้าไปที่ตัวโปรแกรมของ Studio One นะครับ ดับเบิลคลิกครับ ของผมนี่เคย activate ไปแล้วนะครับ มันก็เลยจะเข้าหน้าของโปรแกรมได้เลย ส่วนคนอื่นๆที่ยังไม่เคย activate ก็อาจจะไม่ได้เข้าหน้านี้ในทันที แต่ผมจะโชว์ให้ดูว่ามันจะขึ้นยังไงนะครับ ปกติแล้วน่าจะขึ้นให้ activate ประมาณนี้นะครับ เข้าไปที่นี่ครับ activate offline นะครับ เสร็จแล้วก็ copy activation code นะครับ เอาไปวางที่ machine ไอ ดี นี้นะครับ เสร็จแล้วกด generate ครับ ตัว Keygen จะถามว่าให้วางไฟล์ของ License ที่สร้างให้เนี่ยไว้ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูชัดๆ ก็คือขอวางไว้บนเดสก์ท็อปก่อนนะครับ เพื่อจะได้ให้เห็นว่ามีไฟล์ขึ้นมานะครับ กดโอเค ถ้าเรามองเห็นนะครับ เป็นไฟล์ License ขึ้นมามากมายนะ ขั้นตอนต่อไปคือ select license file ที่เราต้องการใช้นะครับ ไปที่ desktop ที่เราวางไว้เมื่อสักครู่นะ นี่คือ license file ทั้งหมดนะครับ ตัวที่เราต้องการใช้ก็คือตัว Studio One สาม Professional ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วกด Open ครับ เรียบร้อย เป็นการ activate เสร็จเรียบร้อยก็กลับมาเข้าหน้าเดิมนะครับ ทีนี้โปรแกรมก็ใช้งานได้แล้วนะครับ สามารถสร้างไฟล์ได้เลย ส่วนการใช้โปรแกรมในการทำเพลงขั้นตอนอื่นๆ ต่อๆไปนะครับ ก็จะทำคลิปแล้วลงไว้ให้เพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้โปรแกรมใช้งานได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ติดขัดอะไรแจ้งกลับเข้ามาครับ ขอบคุณครับ